แพนเค้กด้านล่างเริ่มสุกแล้ว กลับด้านได้เลยค่ะ เศษขนมปังเหลือๆ ขอบขนมปังทำแซนด์วิชนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเมนูแพนเค้กทำง่ายๆจากแป้งขนมปังแผ่น ขอบแป้งเหลือๆ ไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ นำขอบขนมปังที่ไม่ได้ใช้มาทำแพนเค้กสูตรทำง่ายกันค่ะ หน้าตาดีขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ มีขอบขนมปังแผ่นแบบนี้เวลาทำแซนด์วิชหรือว่าเศษขนมปังเหลือๆอะไรก็ได้นะคะ เจ๊ปานเนี่ยจะเอามาทำแพนเค้กสูตรง่ายๆค่ะวัตถุดิบก็มีเศษขนมปังเหลือๆ ขอบขนมปังทำแซนด์วิชนะคะ ตามด้วยนมสด1ถ้วย นมจืดนะคะ แล้วก็ตอกไข่ลงไป1ฟอง นำส่วนผสมทั้งหมดมาปั่นจนละเอียดเลยนะคะ ได้ความละเอียดแบบนี้แล้ว เป็นใช้ได้นะคะ ก็จะได้น้ำแป้งแพนเค้กเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ เจ๊ปานก็จะเตรียมกระทะเทฟลอนแบนๆแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่มีจะใช้กระทะธรรมดาแล้วทาน้ำมันพืชบางๆได้เลยนะคะ เราก็จะหยอดแป้งแพนเค้กของเราลงไป ปริมาณและขนาดตามชอบเลยค่ะ เจ๊ปานมีกล้วยหอมเหลือๆนะคะ ก็เอามาประดับใส่ได้เลย เพิ่มคุณค่าทางอาหารด้วยค่ะ ใส่ตามชอบเลยนะคะ โรยเม็ดอัลมอนด์หน่อยค่ะ ประดับธัญพืชได้ตามสบายเลยนะคะ แพนเค้กด้านล่างเริ่มสุกแล้ว กลับด้านได้เลยค่ะ น่าทานมากๆ แป้งสุกทั่วทั้งสองฝั่งแล้ว ก็สามารถเอาขึ้นได้เลยนะคะ สูตรนี้เพื่อนๆทำดูนะคะ สูตรเพื่อสุขภาพ น่าทานมากๆ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งจะหมดเลยนะคะ รับรองเลยค่ะว่าทำได้หลายแผ่นเลยจะได้แพนเค้กน่าทานประมาณนี้เลยค่ะ เจ๊ปานก็จะใส่เนยลงไปหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมอร่อย แล้วก็ราดน้ำผึ้งนะคะ เพิ่มความหวาน น่าทานสุดๆไปเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเป็นแพนเค้กที่ทำจากแป้งเนี่ยทำจากขนมปังแผ่น น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก ไม่ต่างจากแป้งแพนเค้กเลยค่ะ แถมทำง่ายด้วย เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมนูขนมทำง่าย เพื่อสุขภาพด้วยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานแพนเค้กก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ราดโยเกิร์ตก็น่าจะอร่อยนะคะเพื่อนๆ เมนูสุขภาพเน้นๆเลยค่ะ ทำง่ายด้วย บอกเลยค่ะว่าชิ้นเดียวไม่พอแน่ๆ